ผมก็โดนไล่มาทุกวันน่ะ ยิ่งไล่ผมยิ่งสู้ โอเคไหมใครจะสู้ไปกับผมอ่ะ เอ้ยไม่มีเลยนะ ผมรู้ท่านส่งใจผมทุกคนอยู่แล้ว
ถามท่านนายกว่าท่านเหนื่อยยัง ท่านจะโทษใครอีกไหม ถ้าไม่เมื่อไหร่ท่านโทษตัวเองก็พอละกลับบ้านได้ละ
การจะอยู่จะไปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น จะเป็นวันใดวันที่ 24 หรือจะเป็นวันใดก็ตามนั้น เราก็พร้อมกันทุกวัน
นะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ย จะเป็นยังไงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง มันก็มีบ้างนะมันก็จะรับผลกระทบบ้างแต่มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดหรอกฟันธงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะมีวิธีอื่น นะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นเส้นด้ายที่มันจะทำให้เกิดการล้มคลืนลงมา เขาก็ยอมรับว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ยอมแตกกัน นะฮะพอไม่ยอมแตกกันเขาก็ทำอะไรไม่ได้เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เขาเรียกร้องให้ฝ่ายประชาธิปไตยทุกองค์กรทั้งนอกและในประเทศ นั่นเห็นได้ชัดว่ากระบวนการเหล่านี้ไม่ใช่มีเฉพาะในประเทศไทยมีต่างประเทศด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศนะครับวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจ นะครับประเด็นที่น่าสนใจก็เป็น ประเด็นนะครับเรื่องของกลยุทธ์ทางการเมืองที่ปรากฏว่าหลังจากที่ ฝ่ายนะครับพูดง่ายๆว่าฝ่ายประชาธิปไตยที่เขาอ้างอย่างนั้นพ่ายแพ้นะครับก็ปรากฏว่าก็มีการประกาศปรับแผนเสนอแผนใหม่มีการประกาศปรับแผน พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันนะครับที่จะไม่ นะครับ ยุบสภาแน่นอนและจะอยู่จนครบวาระนะครับบอกว่ายิ่งไล่เขาก็ยิ่งสู้ไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
เรื่องการด้อยค่ารัฐบาลท่านก็รู้อยู่ ฟังมากก็ปวดหัว ตามใจมากก็ปวดหัว ลองคิดสิครับผมเชื่อมั่นในวิสัยทัศน์ของท่าน ในความเป็นท่านของผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย ดูที่มันควรจะเชื่อไหม ถ้าเราเชื่อตามไปหมดข่าวลวงข่าวบิดเบือนข่าวด้อยค่าเชื่อไปทั้งหมด ทำอะไรไม่สำเร็จหรอก ติดกับดักตัวเอง ลองมองภาพกว้างอย่างผมเนี่ยจะรู้ว่าไอ้นี่มันทำไงไอ้นี่ทำไงที่ไปแต่ถ้าตรงนี้ที่นายกทำไปเนี่ยอ้าว ยังไม่พอบอกมา ผมรับฟังท่านทุกวันเมื่อกี้ผมฟังอยู่ชั่วโมงกว่าๆนี่ก็ฟังทุกคนแหละครับ ผมก็โดนไล่มาทุกวันน่ะ ยิ่งไล่ผมยิ่งสู้ โอเคไหมใครจะสู้ไปกับผมอ่ะ เอ้ยไม่มีเลยนะ ผมรู้ท่านส่งใจผมทุกคนอยู่แล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านประธานที่กรุณาเตือนการใช้เวลาของผมขอบพระคุณนะครับ
อย่าถามท่านนายกว่าท่านเหนื่อยยัง ท่านจะโทษใครอีกไหม ถ้าไม่เมื่อไหร่ท่านโทษตัวเองก็พอละกลับบ้านได้ละนะ ท่านไม่โทษคนอื่นหมดทุกคนทำให้ท่านเดือดร้อนหมด ท่านไม่ท่าน มันก็มีสองวิธีครับนายกเบื่อก็ยุบสภาหรือลาออก ยุบสภาหรือลาออกก็ยุบสภาก็คือให้ประชาชนตัดสินใจ หรือไม่ก็ถ้านายกไม่ยุบสภาไม่ลาออก พรรคร่วมจะออกไหม ถ้าออกนายกก็ต้องยุบสภาหรือลาออกก็แล้วแต่ นะครับมันก็มีวิธีเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงการเมืองเผื่อมันจะทุกอย่างมันจะดีขึ้นมานะครับเพราะว่าผมคิดว่าบ้านเมืองมันต้องมี solution ประเทศไทยมันต้องมี solution นะวันนี้เนี่ยถ้าปล่อยไปอย่างนี้แล้วบริหารแบบนี้แนวนี้นายกมั่นใจตัวเองเก่งอย่างนี้เนี่ยนะ ผมเชื่อเลยว่าเราจะติดอยู่ในกับดักหนี้สถานการณ์วันนี้ถ้านายกไม่ปรับกระบวนท่าในการใช้เงิน ให้มันถูกวัตถุประสงค์ ในการ รับจัดลำดับแก้ปัญหาก่อนแล้วก็สร้างความเข้มแข็งเนี่ยถ้านายกไม่ทำอย่างนี้เนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วที่ ไปให้ประชาชนตัดสินและเลือกรัฐบาลใหม่ดีกว่า
พวกเราได้มีการประสานกับในแต่ละภาคส่วน ตามลำดับ และเนี่ยนะครับก็จะได้ ติดตาม ถึงความพร้อมเพรียงกัน การจะอยู่จะไปของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้น จะเป็นวันใดวันที่ 24 หรือจะเป็นวันใดก็ตามนั้น เราก็พร้อมกันทุกวัน แต่เอากันว่า เมื่อวันที่ 24 มิถุนายนเป็นวันของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เมื่อ 89 ปีที่ผ่านมานั้น ก็เป็นหมุดหมายหนึ่ง ว่านับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมานั้น ประเทศไทยเรา ไม่เคยมีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงแม้แต่เพียงวันเดียว
พลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันนะฮะบอกว่ายิ่งไล่เขาก็ยิ่งจะสู้ต่อไปนะครับและยืนยันจะอยู่จนครบวาระไม่ต้องมาพูดกันให้มากอีกเรื่องของการยุบสภาไม่ยุบสภา นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะปรากฏว่า นายนครมาฉิมอดีตสสจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นรองหัวหน้าเพื่อไทย นะครับได้โพสต์ข้อความบน Facebook ดังนี้ นะครับถอดบทเรียนการต่อสู้กับระบอบเผด็จการ นะครับ1แนวรบใน สภา ฝ่ายเผด็จการทรราชมีสส พรรคร่วมรัฐบาลและสว250คนนะครับที่ เผด็จการตั้งมาเป็นฐานมีเสียงท่วมท้นในการสืบทอดอำนาจมีองค์กรอิสระ กระบวนการยุติธรรมและข้าราชการ 2.5 ล้านคนรับใช้ทำให้ระบอบเผด็จการทรราชนะครับยังแข็งแกร่ง หนำซ้ำ มีพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ยอมลาออกนะครับถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมในสภาโจรกบฏกลายเป็นสภาที่ชอบธรรมใช้หลอกลวงคนไทยชาวโลกเป็นเผด็จการในเสื้อคลุมประชาธิปไตย 2. แนวรบนอกสภา นะครับมวลชนฝ่ายประชาธิปไตยแม้ จะ กล้าหาญเด็ดเดี่ยวแต่ถูกเผด็จการทรราชที่มีแผนมียุทธศาสตร์มียุทธวิธีที่ดีกว่า โฟกัสเป้าหมายไปที่แกนนำ และใช้มาตรการกฎหมายร้องทุกข์กล่าวโทษจับกุมกุมขังแกนนำ มวลชนถูกดำเนินคดีโดยเฉพาะมาตรา 112 จนหมดแรงที่จะลุกขึ้นมาพาการต่อสู้ขบวนการแตกพ่ายนะครับเขายอมรับนะ จุดแข็งสำคัญของเผด็จการทรราชมีระบบข้าราชการโดยเฉพาะ ฝ่ายตำรวจทหาร หน่วยงานความมั่นคงเป็นเครื่องมือที่มีพลานุภาพมีอาวุธมีกฎหมายมีข่าวกรองมีระบบสั่งการอย่างสอดประสานมีประสิทธิภาพรุกไปถึงบ้านพ่อแม่ของ แกนนำรวมถึงสถานศึกษามหาวิทยาลัย แนวรบฝ่ายประชาธิปไตยแตกพ่ายถอยร่นไม่เป็นกระบวนนะครับจากการลุกกลับไล่ล่าของข้าราชการที่รับใช้ระบอบเผด็จการทรราช 3. ในทางทฤษฎีการต่อสู้ในเชิงปรัชญา รอยร้าวจุดเล็กๆอาจจะทำให้เขื่อนใหญ่แตกและพังทลายลงได้ คนที่แข็งแรงอาจจะสะดุดก้อนหินหรือเถาวัลย์เส้นเล็กๆล้มโดยไม่มีใครสะดุดภูเขาล้ม นะครับ ขบวนการต่อสู้ของแนวร่วมฝ่ายประชาธิปไตยจึงต้องเป็นการถอดบทเรียนรู้เขารู้เราและอาจต้องปรับยุทธศาสตร์ ปรับยุทธวิธีใหม่แทนที่จะพุ่งเป้าโจมตีไปที่3ป.ทราชหรือองค์กรใดๆ ซึ่งเป็นจุด กลางของระบอบเผด็จการซึ่งพวกเขาปรับตัวและวางแนวตั้งรับที่แข็งแกร่งเหมือนกับเราวิ่งเอาหัวชนกำแพง เพิ่งรู้ตัวนะครับทำให้สูญเสียพละกำลังไพร่พล และไม่มีวันชนะ ฝ่ายประชาธิปไตยจึงพ่ายแพ้มาโดยตลอดและยาวนาน พวกเราฝ่ายประชาธิปไตยควรหัน มาปรึกษาหารือถือเป็นหน้าที่และภารกิจสำคัญยิ่งใหญ่ของทุกคน สู้กับเผด็จการทรราชใหม่โดยใช้หอกทมิฬแทงทิ่ม แทงทมิฬ คือใช้แนวร่วมประชาธิปไตยฝ่ายประชาธิปไตยทุกองค์กรทุกหมู่เหล่าทุกเครือข่ายทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศทำให้เกิดรอยรั่วของเขื่อนในระบอบเผด็จการโดย ตรวจสอบ นะครับ ปฏิบัติการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทุจริตหรือมีส่วนร่วมทุจริตของข้าราชการทุกคนทุกกระทรวงทบวงกรม ทั้งในส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น องค์กรอิสระที่เป็นเครื่องมือในการใช้เป็นรัฐบาลเผด็จการทรราชนี้ โดยใช้มาตรา 157 แห่งประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่บนข้อมูลข้อเท็จจริงมีพยานหลักฐานชัดเจน เพราะข้าราชการที่ถูกร้องเรียนอาจมีการกระทำความผิดทางอาญาวินัยต้องรับผิดในทางแพ่งอีกหากยัง มืดตามัวรับ ยังหน้ามืดตามัวรับใช้เผด็จการทรราชทั้งที่รับเงินเดือนภาษีจากประชาชน เมื่อมีการร้องเรียนร้องทุกข์กล่าวโทษข้าราชการองค์กรอิสระที่เป็นไม้เป็นมือของฝ่ายทรราชจำนวนมากทั่วประเทศพวกข้าราชการจะสำนึกถึงชีวิตความปลอดภัยของตนเองกลัวถูก <coughs> ตรวจสอบ ถูกลงโทษทางวินัย หรือถูกจำคุก ถือไม้นะครับมือไม้มือของเผด็จการก็จะเริ่มหงอยเพลี้ยเสียขานะครับบางคนอยู่เฉยๆไม่กล้ารับใช้เผด็จการ นะครับระบอบเผด็จการทรราชอาจจะถึงขั้นจุดล้มพังทั้งระบอบลงได้ นะครับ ปราชญ์กล่าวไว้ว่าคนโง่เท่านั้นที่สู้ด้วยวิธีเดิมๆทั้งที่รู้ว่าแพ้ เพิ่งรู้ตัวการจัดกระบวนทัพอย่างมียุทธศาสตร์ปรับแนวทางและยุทธวิธีการต่อสู้ของฝ่ายประชาธิปไตยจึงจำเป็นที่พี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยทุกคนได้โปรดส่งสารนี้ถึงพี่น้องประชาชนและแนวร่วมประชาธิปไตยทุกองค์กรทุกเครือข่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศโปรดพิจารณาและผนึกกำลังอีกครั้งโดยโค่น เผด็จการทรราชให้สิ้นในยุคเราขอให้มันจบในรุ่นเราเผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญนครมาฉิมซึ่งเป็นสสจังหวัดพิษณุโลกอดีตนะครับ เขียนไว้เมื่อวันที่ 12 มิถุนายน นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเกม สนุกแน่นอน นครมาฉิมนะฮะซึ่งเป็นสสของพรรคเพื่อไทยนะฮะ เป็นผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นอดีต นะครับปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย นะครับก็เป็นคนที่ของทักษิณเมื่อก่อนเคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์นะครับผมจำได้ผมเคยเจอนครหนึ่งครั้ง นะครับในขณะที่มีการนั่งประชุม นะในห้องประชุมนครก็พูดแบบน้อยอกน้อยใจในพรรคประชาธิปัตย์ว่าตัวเองเป็นคนบ้านนอกไม่ให้ความสำคัญ นะครับว่าง่าย เป็นสส <coughs> แถวท้ายต่อมานะก็มารับใช้ทักษิณย้ายไปอยู่พรรคของทักษิณ นะครับสิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาเขียนสิ่งที่เขาแสดงออกถูกไหมถูกแล้ว นะเขาพูดถูกเลยนะว่าเขากำลังพ่ายแพ้ นะครับพ่ายแพ้จากสิ่งที่เขาทำมานะครับเรื่ององค์กรกระบวนการต่างๆเขาเขียนถูกไหมถูกแล้วอันนี้ถูกจริงเลยอันนี้เขาเขียนถูกนั่นหมายความว่าเขาเกิดการกระบวนการทบทวน แล้วก็ขอให้ปรับกลยุทธ์ใหม่ว่าง่ายปรับกลยุทธ์ใหม่ก็คือไปร้อง157ข้าราชการ นะครับ ที่กระทำความผิดในส่วนต่างๆเพื่อให้ข้าราชการเหล่านั้นไม่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะแล้วก็กล่าวหาพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นเผด็จการ นะครับนี่คือสิ่งที่กลยุทธ์ที่เขาจะทำ นะฮะแล้วก็พยายามจะยก วาทกรรมนักปราชญ์ขึ้นมาว่าคนโง่เท่านั้นที่สู้ด้วยวิธีการเดิมๆทั้งที่รู้ว่าแพ้แสดงว่าก็โง่มานานเหมือนกันนะ <laughs> นะสำหรับผมผู้ชมมองว่าก็คงโง่มานานแล้ว นะครับสิ่งที่เขาทำเนี่ย จะเป็นยังไงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง มันก็มีบ้างนะมันก็จะรับผลกระทบบ้างแต่มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่เกิดหรอกฟันธงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง มันจะมีวิธีอื่น นะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นเส้นด้ายที่มันจะทำให้เกิดการล้มคลืนลงมา เขาก็ยอมรับว่าพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ยอมแตกกัน นะฮะพอไม่ยอมแตกกันเขาก็ทำอะไรไม่ได้เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่เราเห็นอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เขาเรียกร้องให้ฝ่ายประชาธิปไตยทุกองค์กรทั้งนอกและในประเทศ นั่นเห็นได้ชัดว่ากระบวนการเหล่านี้ไม่ใช่มีเฉพาะในประเทศไทยมีต่างประเทศด้วย บางคนบางส่วนบางกลุ่มมุ่งโจมตีให้ร้ายใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นหมายความว่ากลยุทธ์นี้ไม่ได้มีเป้าหมายเรียกร้อง เฉพาะ วาทกรรมประชาธิปไตยผมพูดอยู่เสมอประเทศไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ไม่เคยปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลยตลอดระยะเวลา88 ปี 89 ปีแล้ว นะครับ ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยคือประเทศที่ไม่มีพระมหากษัตริย์ นะครับคำพูดวาทกรรมคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยตรงตัวตรงตัวอย่างไร ประชาคือประชาชน นะครับ ไตรคืออธิปไตย อธิปไตยและประชาชน ที่มีอะไรฮะประธานาธิบดีเป็นประมุข นะครับอันนี้คือการถอดวาทกรรมในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับเขาคงไม่ได้เรียนมาเพิ่งมาเรียนเรื่องนักปราชญ์นะเรื่องมาไกลแล้ว <laughs> นะครับอันนี้ก็เห็นแล้วในคือต่างประเทศเขามีต่างประเทศเขาเป็นแนวร่วมเขาด้วยเขาก็เริ่มรู้ตัวแล้วนะว่าโง่นะรู้ด้วยการสู้วิธีเดิมๆเขารู้นะเขาอาจจะใช้วิธีการแจ้งข้อกล่าวหา157เขารู้แล้วว่าเขาใช้หลักนิติรัฐฝ่ายรัฐบาลใช้หลักนิติรัฐในการต่อสู้ นะครับทำให้แนวร่วมของเขาตอนนี้แตกกระซ่านกระเซ็นไม่เป็นท่าไม่มีกำลังเขารู้ละ นะครับเขายอมรับว่ามันพ่ายแพ้แต่เขาก็พยายามจะลุกสู้ขึ้นมาอีก นะครับทำไมอ่ะสู้เพื่ออะไรอ่ะสู้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอย่างไรอ่ะ ก็ให้พวกเขาได้มาบริหารรัฐบาลแค่นี้เอง ทำไมเป็นแบบนั้นการเมืองคือการบริหาร คือการปกครองประเทศไง การปกครองประเทศมันเรื่องของอำนาจเป็นการแย่งชิงอำนาจสรุปสู้กันไปสู้กันมาก็คือต้องการเพียงแย่งชิงอำนาจ นะครับอย่างผมเนี่ยประชาชนคนธรรมดา ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีราคาไม่มียศไม่มีตำแหน่งเนี่ย สู้เพื่ออะไรอยากมีอำนาจหรือไม่อยากมีอำนาจอยากอยู่เฉยๆนะอยู่เงี้ยดีละมีความสุขดีนะครับนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริง ทั้งสองฝ่าย นะครับให้ประชาชนได้หูตาสว่างได้รู้กลยุทธ์ทางการเมืองได้ศึกษาเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมือง นะครับและให้รู้เท่าทันกลุ่มนักการเมืองและนักโกงเมืองที่มาโกงเงินภาษีของพวกเรา นะครับไม่ต้องการจะไม่มีอำนาจโอ้อยากเป็นนายกรัฐมนตรีอยากจะเป็นคนธรรมดานะมีความสุขที่สุดนะครับสบายที่สุดเวลาเขามีสมัครแล้วก็ลองไปสมัครก็ดูได้เป็นก็ได้เป็นไม่ได้เป็นก็แล้วไปก็แค่นั้นก็เป็นสิ่งที่ <coughs> ทำแล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาเข้าใจ สื่อสารให้เกิดขึ้นทำอะไรทำความดีเพื่อความดี สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ พลเอกประยุทธ์ยืนยันจะไม่ยุบสภา ยืนยันเดินหน้าต่อ นะครับยิ่งไล่ก็ยิ่งสู้ นะครับนั่นหมายความว่ามันจะเกิดการรุกเร้าทางการเมืองอีกรอบ ในเชิงสถิติการต่อสู้ทางการเมืองจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมา และจะหนักไปเรื่อยจนถึงสิ้นปีอย่างไรก็ตาม เมื่อผ่านงบประมาณพุทธศักราช 2565 เสร็จ การรุกเร้าทางการเมืองจะรุนแรงนี่สัญญาณทางการเมืองมาและการรุกเร้าทางการเมืองจะรุนแรงความวุ่นวายทางการเมืองจะวุ่นวายมากขึ้น ทั้งการชุมนุมประท้วงการแจ้งความจับกุมเจ้าที่ของรัฐจับกุมดำเนินคดีในเรื่องของการทุจริตแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มขึ้นอีลุบตุบตับฟัดกันไปฟัดกันมามันจะหนักมากขึ้น สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปีพุทธศักราช 2564 และเข้าสู่ปี 2565 มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ผมเรียนย้ำนะครับ จะเปลี่ยนในมือเขา หรือจะเปลี่ยนในมือเรามันอยู่ที่ความแม่นยำในยุทธศาสตร์ใครแม่นยำในยุทธศาสตร์ฝ่ายนั้นชนะแต่มั่นใจได้เลย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวชาชาเกี่ยวเถิดนะพ่อเกี่ยวหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวอย่านอนใจหน้ากากเกี่ยวหูให้ไวเชียวออกจากบ้านต้องเกี่ยวทันใด ล้างมือกันเถิดพี่นะชะล้างมือให้บ่อยนะจ๊ะอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลยอย่าเอามือสัมผัสหน้าตาเชื่อจะเข้ากายาสำคัญเลย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย อยู่กับบ้านเถิดนะชาชาอยู่กับบ้านเถิดนะนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยนึกถึงส่วนรวมอย่าพึ่งระอาอยู่บ้านเถิดนะพี่เอ๋ยทุกภาคส่วนรวมใจชาชาทุกภาคส่วนรวมใจรวมด้วยช่วยกันเราจะปลอดภัยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ยอยู่บ้านหยุดเชื้อกันเถิดชาวไทยเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านเอ๋ย